ดูเรื่องของประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะคะ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญมีการเปิดเผยออกมาแล้วค่ะ จากคณะอนุกรรมาธิการประสานงานเพื่อรับฟังความคิดเห็นนะคะ ว่าเตรียมที่จะเชิญองค์กรต่างๆ เข้าให้ความคิดเห็นรวมถึงข้อเสนอแนะนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการปฏิรูป และการยกร่างรัฐธรรมนูญในช่วงของสัปดาห์หน้า เป็นการเปิดเผยจากพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการประสานงาน เพื่อศึกษาและรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะ จากสภาปฏิรูปแห่งชาติและองค์กรต่างๆ เปิดเผยนะคะว่าในช่วงของสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ถัดไป คณะอนุกรรมาธิการจะเชิญองค์กรต่างๆ มาให้ข้อคิดเห็นแต่ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นองค์กรใด จากนั้นค่ะจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางไปพบปะพูดคุย รวมทั้งแจกแบบสอบถามเพื่อนำข้อมูลส่งต่อให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ทางนี้การรับฟังความคิดเห็นลักษณะดังกล่าวค่ะจะเป็นการสื่อสารสองทาง ซึ่งเชื่อว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็น เพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปจะไม่มีปัญหา ขณะที่ในส่วนของอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วม และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ที่มีนางถวิลวดีบุรีกุลเป็นประธานนั้นมีการเชิญให้ประชาชนค่ะร่วมกันส่งความคิดเห็นมาที่คณะกรรมาธิการยกร่าง ผ่านตู้ปนเก้าปนฟรัฐสภา และจะจัดเวทีสารเสวนาทั่วประเทศ เป็นการสุ่มตัวอย่างคนในพื้นที่ค่ะให้มาร่วมแสดงความคิดเห็น รวมถึงรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนด้วย